นี่ พวกแกบอกฉันหน่อยสิ
ฮะ
ถ้าเมียฉันไม่บ้าแล้วก็จะบอกว่าตัวเอง จะไปสู่สุขาวดีอย่างนั้นเหรอ คิดดูสิ
อ๋อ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 
อย่าบอกว่าหมูก็ได้ไปด้วยนะ
อืม
และอีก2 วันจะตามพุทธองค์มารับหล่อนไป
ที่บอกว่าจะไปไหนก็คือไปตายอะนะพวกแกลองคิดดู
<laughs> โอ้ยจี้จังเลยฮะ อืม อืม
ในโลกนี้มีใครบ้างที่รู้วันตายของตัวเองอะ
นั่นน่ะดีใครอยากจะไปตายอยากมีชีวิตยืนยาวกันทั้งนั้นใครจะดีใจที่ได้ตายล่ะจริงไหมล่ะฮะ
ตายไปก็ดีไม่ใช่เหรอจะได้หาใหม่ไง
นี่ไปเลยไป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 
<laughs> เราใช่ ฉันว่าเมียแกต้องถูกผีหลอกจนบ้าแน่เลย
หรือไม่ก็ไม่ได้สวดมนต์มา3 ปีจนเพี้ยนไปเหรอ อืม
จะว่าผีเข้าเนี่ยมันก็ไม่เหมือนนะ
อืม
เรื่องสวดมนต์เนี่ย ฉันไม่ให้หล่อนสวดหล่อนก็สวดในใจเอ้ยนี่ยังมีอีกนะ
ฮะ
ตอนที่ฆ่าหมูหล่อนก็สวดด้วย
เอาอย่างนี้สิเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงน่ะอีก3 วันก็จะได้รู้กันแล้วล่ะ
อ๋อใช่ใช่
ใช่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 
แล้วถึงตอนนั้นนะจะเป็นหรือตายจะได้รู้กันไปเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ถึงตอนนั้นพวกเราจะไปรอดูด้วยกันเอาให้มันรู้กันไปเลย
อืม ใช่ไปที่บ้าน
อืม
รอดูซิว่าเมียมันจะไปแดนสุขาวดียังไงไง
เฮ้จริงด้วย
ฮะ
ฮะใช่
อืม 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 เอ้ย เหลียนเซียง ทำอะไรอ่ะ ตื่นเช้ามาก็แต่งตัวหวีผมแล้วยังจะทาเครื่องหอมอีกด้วย นี่ทำเอาฉันนอนดีๆไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ ให้ตายเถอะเธอเนี่ย
เอาละเอาละสายมากแล้ว รีบตื่นนอนเถอะ
เหลียนเซียง เหลียนเซียง หืม อืม อืมเฮ้ย ฮะ เฮ้ย แปลกจังเลย ทำไมวันนี้มีกลิ่นหอมอยู่ในบ้านด้วยล่ะ อืม ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมนี่ แล้วก็ไม่ใช่กลิ่นกำยานซะด้วย ใช่แล้ว วันนี้วันที่3แล้วนี่นะ เมียบอกว่าวันนี้ต้องไปแล้ว มันเป็นความจริงเหรอเนี่ย ชีวิตเราไม่เคยถือคำพูดเธอเป็นเรื่องจริงจังสักครั้งเดียว วันนี้จะขอเชื่อคำเธอสักครั้งหนึ่ง ฉันจะคอยดูว่า เธอจะกลับไปบ้านเก่าที่สุขาวดียังไง <laughs> ฮะ
เมียแกเป็นไงบ้างวะ
ไม่รู้สิ
เป็นไงบ้างอะ
นะโมอามีทัวฝอนะโมอามีทัวฝอนะโมอามีทัวฝอ
เมียแกเป็นไงบ้างวะ
ไม่รู้สิ
เป็นไงบ้างอะวันที่3แล้วอะ
นั่นน่ะสิ จะเป็นไปได้ยังไงเนาะ
เฮ้ยทางนั้นดูทางนั้นดูทางนั้น
ออกมาหรือยังออกมาหรือยัง ออกมาหรือยัง
ไม่เห็นมีอะไรอะ
ไหน
เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว
คอยดูให้ดี
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
นั่นออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
จะโกหกไปถึงไหน
ออกมาแล้ว
จริงหรือเปล่า ดูสิดูออกมาแล้วนะดูหน้าตา
ทำอะไรของเขาน่ะ
คนโกหกไม่เชื่อหรอก
เป็นบ้าหรือเปล่า
ไม่รู้นะ
จะไปเหรอไปไหน
ดูสิ เอ้า
ทำอะไรของเขา
ก็ไม่รู้อีกอ่ะ
ดูสิดูสิ
ออกมา
ดูสิ
ทำอะไรอยู่
นั่ง
ดูไป
จะไม่เห็นไปไหนเลย
ก็ไม่ได้ไปไหน
นั่งอยู่เฉยๆ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะไหนไปดูสิ
นะโมอามีโทโฟ
นี่ขอทางหน่อยเถอะขอทางหน่อยนะขอทางหน่อยซอใช่ล่ะ
นะโมอามีทัวโฟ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 นะโมอามี
นี่ซอใช่
นายหญิง
ฉันน่ะมาดูนะ
นะโม อามีทัวฝอ นะโมอามีทัวฝอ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 
นะโมอามีทอฝอ นะโมอามีทอฝอ
เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ
ดูดิ
ฉันเห็นแล้ว
ดูสิ
แสง
ไม่ได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
ขนลุกหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยโสชัยไม่พระโพธิสัตว์แต่ก่อนข้าล่วงเกินไปยุยงสามีท่านขัดขวางการบำเพ็ญท่านมีจิตเมตตาอย่าถือสาข้าเลยนะข้าน้อยผิดไปแล้วข้าจะเชื่อฟังต่อไปจะไม่จับปลาอีกแล้วนะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไป
ไปเร็ว
ไปเร็วอยู่ไม่ได้แล้วไป
<laughs>
สิ่งที่เกิดขึ้นจะตรงหน้าทำให้เราชัยไม่รู้จะทำยังไงดี ชั่ววินาทีนั้น ความยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์มีอยู่จริง เหมือนลำแสงส่องเข้าไปในใจของเขา ชี้ให้เห็นถึงบาปกรรมที่เขาก่อไว้
<laughs>
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ขัดขวางคนบำเพ็ญทำลายพระพุทธองค์ไม่เชื่อกฎแห่งกรรม นับแต่นั้นเราชัยก็หันมาเป็นพุทธมามกะ
ท่านอาจารย์ เรื่องเล่านี้ช่างน่าประทับใจนัก ผมจะต้องนำคำสอนที่ได้ฟังในวันนี้บอกต่อคนที่ศึกษาพระธรรมอยู่ ให้รู้ว่าพระพุทธองค์ทรงช่วยเหลือโดยไม่มีข้อยกเว้น
ถึงเป็นคนบาปเมื่อภาวนาพุทธนามก็ย่อมช่วยได้นี่คือความเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์
ขอบคุณพระอาจารย์
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ขัดขวางคนบำเพ็ญทำลายพระพุทธองค์ไม่เชื่อกฎแห่งกรรม นับแต่นั้นเราชัยก็หันมาเป็นพุทธมามกะถึงเป็นคนบาปเมื่อภาวนาพุทธนามก็ย่อมช่วยได้นี่คือความเมตตากรุณาที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์
ท่านอาจารย์ เรื่องเล่านี้ช่างน่าประทับใจนัก ผมจะต้องนำคำสอนที่ได้ฟังในวันนี้บอกต่อคนที่ศึกษาพระธรรมอยู่ ให้รู้ว่าพระพุทธองค์ทรงช่วยเหลือโดยไม่มีข้อยกเว้นขอบคุณพระอาจารย์
一说。